สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่สุราษฎร์ธานีนะพอดีพี่เจ้าของสวนไม่ค่อยอยากออกกล้องเท่าไหร่นะเดี๋ยวพี่ แปลงนี้เนี่ยอยู่ที่ตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรพี่
อยู่ตำบลสินเจริญอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อ๋อพี่เห็นผมในช่องทางไหน
TikTok ครับ
ใน TikTok ใช่ไหมเห็นผมในช่องทาง TikTok ก็คือ เห็นเจ้าตัวเอ็กตร้าเคลียร์นี่ใช่ไหมพี่รอบแรกสั่งมาใช้กี่ขวดก่อน
2 ขวด
2 ขวดเอามาใช้รักษาอะไรพี่
จะเอามาฉีดต้น
เอามาฉีดต้นฉีดแผล
เอามารักษาแผลใช่
ฉีดต้นฉีดแผลที่มันเป็นท็อปใช่ไหมพี่เป็นท็อปฟิล
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่มันจะลามขึ้นใต้ท้องกิ่งแล้วก็ตอนเช้าๆจะมีน้ำเยิ้มออกมาใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้พี่รักษาไปกี่อาทิตย์แล้วกี่วันแล้ว
ประมาณสั่งมารอบที่สองนี่ประมาณ10 วัน
10 วันอ๋อ
เนี่ย
รักษาไปประมาณ10 วันก่อนหน้านั้นเนี่ยมันจะเน่าเยอะไหมพี่มันจะน้ำไหลเยอะไหม
มันจะน้ำมันจะไหลเยอะแล้วก็มันจะลามไป ข้างขอบแผลนะมันจะลามไปหมดเลย
อ๋อมันจะลามไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
คือก่อนหน้าที่ยังไม่เจอเอ็กตร้าเคลียร์เนี่ยเราก็ลองมาหมดทุกยาแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็ต้นมีตายไปบ้างไหม
มีตายเยอะครับประมาณ 3 ต้นแล้วปีนี้ 3 ต้น
มีตายไปเยอะ อ๋อ ตายไปประมาณ3 ต้นแล้วใช่ไหมครับหลังจากที่พี่ฉีดเอ็กตร้าเคลียร์เนี่ยพี่ใช้อัตราเท่าไหร่เอ่ยในการฉีด
ว่า น้ำ100 ต่อ 100
อ๋อ100 ต่อ 100เลยก็คือ น้ำ100 ลิตรเหรอ หรือว่า100 ซีซี
ร้อย100 ลิตร
อ๋อน้ำ100 ลิตรเอ็กตร้าเคลียร์100 ซีซี
อ่า
แล้วก็ฉีดพ่นไปเลยใส่ที่แผลพี่ฉีดพ่นวันเว้นวันเหรอ
ใช่ แรกๆจะฉีดทุกวันเลย
อ๋อแรกๆจะฉีดทุกวัน
อาทิตย์แรกฉีดทุกวันแล้วก็แผลมันเริ่มน้ำมันหยุดไหล
น้ำมันหยุดไหลแล้วแผลที่บอกว่าแต่ก่อนมันลุกลามมันลามไหม
ใช่ครับ มันไม่ลามแล้ว
มันไม่ลามแล้วตั้งแต่ใช้มามันก็ไม่ลามเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่มันหยุดเลย
แสดงว่า มันหยุดเลยแผลก็แห้งไปเนาะ
น้ำก็หยุด
ก็พี่เขาก็เมื่อมั่นใจใช้เจ้าตัวเอ็กตร้าเคลียร์เห็นผลใช่ไหมก็เลย วันนี้ก็เลยอยากลองเสบียงใช่ไหมเพราะว่ามันเริ่มมีไข่ปลาตาปูเริ่มมีดอกออกมา
ใช่ใช่ใช่
เนาะ ในโซนนี้เนี่ยนะนี่ให้ตากล้องพาขึ้นไปข้างบนนี่โซนนี้ก็จะป่วยเยอะนะครับป่วยเยอะเป็นช่องลงมาเลยเหมือน เชื้อมันลุกลามมาเนาะพี่เนาะมากับน้ำนะ
ใช่ ใช่
ลุกลามมานะครับนี่ป่วยค่อนข้างที่จะเยอะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นยาตัวทาตัวเดิมตัวทาตัวเดิม
ใช่ครับ
แต่ว่าเราก็ฉีดเอ็กตร้าเคลียร์กันมันลามเห็นไหมครับมันจะไม่ลามฉีดเจ้าเคลียร์นะนี่ มันจะฆ่าเชื้อโดยตรง
ไม่ขูดโอ ไม่ขูดโอเลยยาตัวเดิมก็ฉีดทับไปเลย
ไม่ อ๋อ ฉีดทับไปเลยฉีดเคลียร์ทับยาตัวเดิมไปเลยนะครับ
ใช่
แต่ว่าก่อนหน้านั้นใช้ยาตัวเดิมเนี่ยมันชอบจะลามขึ้นไปมันจะลามไปเรื่อยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ ลาม
โอ้โหนี่ก็แถวๆนี้เป็นอยู่ประมาณสักที่ผมเห็นอยู่นะมีประมาณ 4-5 ต้นได้ มีประมาณ 4-5 ต้นได้ครับแถวนี้เนี่ยข้างบนเนี่ยก็พี่ แนะนำบอกคนที่กำลังที่อยากจะลองใช้หน่อยประมาณว่า บางคนเขาไม่กล้าลองใช้ใช่ไหมเขาเห็นราคาสูงแบบนี้ยังไม่กล้าทดลองใช้เกี่ยวกับโรคแบบนี้พี่พอจะแนะนำให้เขาได้ไหม
ครับ มันต้องลองก่อน
มันต้องลองก่อน
นะมันต้องลองก่อนเหมือนว่า มันถ้ามันหายนะมันก็คุ้มนะเออรักษาต้นแบบนี้มันก็คุ้ม
เพราะว่าเราตีไปต้นหนึ่งเนี่ยถ้าให้ผลผลิตเราต้องมีอย่างต่ำก็ประมาณ 20,000 เนาะต่อต้นเนาะประมาณ
ใช่ใช่
20,000 เราลงทุนขวดละ900ในการรักษาต้นใช่ไหมพี่ลองดูว่าเป็นยังไงนะพี่ก็นานไหมพี่ดูนานไหมกว่าจะเปิดใจมาใช้
ใช่ใช่ อ่า ปีนึง
ปีหนึ่งเหรอ
ใช่ปีนึง
โหดู
แต่ถ้าใช้แล้วก็เห็นมันได้ผลใช่ไหม
ครับ
เออเราใช้ตามท้องตลาดมาก่อนแล้วมันไม่ได้ผลนะ
อืม ครับ
แล้วก็ อ่าเรากลับมาแบบว่าเออ ลองมาหมดแล้ว
ลองมาหมดแล้ว
อ่าก็ลองดู
ลองดูบ้างไม่เสียหายเนาะ
เออเออใช่
ลองดูบ้างไม่เสียหาย
ดีกว่าให้ต้นตายไปนะ
เอาแล้ว เป็นที่น่าพอใจไหมพี่ลองเจ้าตัวเคลียร์ไปแล้วลองเจ้าตัวเอ็กตร้าเคลียร์ไปแล้วเป็นที่น่าพอใจไหมว่ามันดีขึ้นน่าพอใจไหมพี่
มันดีขึ้นเยอะเลยมันแห้ง
อ๋อ มันแห้ง
ยังไงก็ ปีนี้ไว้ลูกได้นะมันแห้งแล้ว
<laughs> คือแผลแห้งไม่ลุกลามเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดเนาะเพราะว่าถ้ามันลุกลามหรือว่ามันไม่แห้งเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่กล้าไว้ลูก
ใช่ครับ ใช่
หรือว่าไว้ลูกไปอาจจะกลัวมันตายต้นมันตายใช่ไหมพี่เพราะว่าต้นมันไม่สมบูรณ์เนาะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ เพราะว่าปีที่แล้วนะไอ้มันมีอยู่ประมาณ3ต้นใช่ไหมปีที่แล้วไอ้ที่ว่าเป็นโรคฟิวนะ
ครับ ครับ
ฟิวท็อปนะ
ครับ
แล้วก็น้ำมันจะไหลไม่หยุดเลย
อืม
ไว้ลูกเหมือนกัน
ครับ
ลูกได้ประมาณ ไข่ไก่
ลูกประมาณไข่ไก่
มันจะนอกไปอัตโนมัติเลย
อ๋อ
อ่า
คือถ้าทางบ้านเราจะเรียกว่าแบบว่าตายทั้งกลมเนาะ
อ่าตายทั้งกลมเลยใช่
จะตายทั้งกลมคือ ลูกประมาณสักบางทีเท่าไก่ไก่เท่ากับป๋องนมบางทีใหญ่แล้วก็
ใช่
กิ่งแห้งอะไรต้นชะงักตายไปเลยคือตายทั้งกลมไปเลยนะที่เราจะเจอกันเพราะว่าท่อน้ำเลี้ยงอ่ะมันโดนทำลายหมดแล้วคือมันทำลายมันพังหมดแล้วมันคือข้างในมันผุมันแห้งหมดแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
มันก็เลยจะตายไปเนาะแต่ว่าที่นี่เนี่ยใบสวยนะขนาดอยู่ในดงป่ายางในดงปาล์มนะครับใบก็สวยมากนะแปลงนี้นะ ถือว่าพี่เขาเก่งมากๆพี่เขาบอกว่าเพิ่งมาทำได้2 ปีเอง
ใช่ครับ
เพิ่งมาทำได้2 ปีนะครับถือว่าสุดยอดครับแถวนี้นะก็ฝากไว้ด้วยครับอยู่ที่สินเจริญอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับส่วนนี้เจ้าเอ็กตาเคลียร์ก็ไปเหมือนกันครับ
เพิ่งมาจับ